สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Thai Girl Abroad สาวผู้ไทยในต่างแดนจ้า Hello วิลเลียม วิลเลียม มากับ baby นะคะ วิลเลียม แล้วก็สามีอยู่ตรงนู้น วันนี้เรามาเที่ยววัด มาวัดกันนะคะ แองกอรวัด
Starting a YouTube channel and we've been slowly growing it.
สิ
That's why we're taking all these videos.
โอ้ don't cry
Huh?
วิลเลียม start crying don't
Is he doing okay?
I hope so.
So on the right hand side, we call the house of the fire ritual.
Oh.
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าบริเวณของวัดท่าพรมนะคะเพื่อนๆ ข้างในวัดนะคะก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมบริเวณรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณทางเข้า นี่อ่าที่สาวผู้ไทยซูมไปนั่นก็คือตัวตึกข้างใน นี่เราก็ได้เดินมาถึงข้างในแล้วเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูยอดอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอดเจดีย์ไหม คือแบบว่าสวยงามมากเนาะ สไตล์เขมรเนาะ แบบมีมนต์ขลังมากเลยแหละเพื่อนๆ ภายในข้างในนะคะ ก็จะ มีอ่ะก้อนอิฐ เลี่ยรายอยู่เพราะว่าเกิดจากการ เอ่อถล่มลงมาเนาะ เพราะว่าพี่ไกด์ที่พาเรามานะคะ พี่เขาบอกว่าวัดท่าพรมนะคะ วัดนี้มีอายุ แปดร้อย ปีโดยประมาณ นี่เพื่อนๆก็จะเห็นก้อนอิฐที่เกิดจากการถล่มลงมา สวยงามเนาะ ภายในความสวยงามนั้นสาวผู้ไทยก็แอบคิดว่าน่ากลัวอยู่นะ แบบมันมีความเก่าแก่แต่สาวผู้ไทยก็ชอบ นี่เพื่อนๆเห็นต้นไม้นั้นไหม ใหญ่มาก จริงๆอ่ะใหญ่มากเลยนะคะ เอ่อ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่ใครมาที่วัดนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันที่ เอ่อ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ สวยงามนะ นี่ ซึ่งจุดนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็ได้มาถ่ายรูปเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆ ภายในวัดท่าพรมนะคะเพื่อนๆ นี่สาวผู้ไทยนะ หอบลูกน้อยแล้วก็ทั้งถ่ายรูปไปด้วย ทั้งทั้งตื่นเต้นไปด้วย ฮ่าดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ไปวัดนี้ นี่บรรยากาศข้างใน อันนั้นก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในเจดีย์ บรรยากาศรอบๆ สวยงามมากเลยเนาะ เอ่อ วัดนี้ประมาณ แปดร้อย ปีใช่ไหม คนสมัยก่อนนี่เขาก็เก่งเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เขาใช้อะไรตัดก้อนหินแบบใช้อะไรหาบก้อนหิน แล้วก็มาสร้างเป็นอ่าวัดใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็สวยงามขนาดนี้ คือ คือต้องยอมรับจริงๆเนาะว่าคนสมัยก่อนนั้นเก่งจริงๆอ่ะ อัศจรรย์จริงๆอ่ะ นี่ภายในข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็บริเวณในวัด เราก็เดินดูแล้วก็ฟังพี่ไกด์บรรยายไปนะคะ พี่เขาก็จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ สาวผู้ไทยก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหม นี่ข้างในสวยมาก หืม ดูสิคะ มีการแกะฝา อ่า แกะสลักที่ฝาผนังด้วยล่ะ นี่ ก้อนอิฐแต่ละก้อนที่เขานำมาประติดประต่อกันคือแบบว่า แบบว่ามิดชิดมากเลยแหละเพื่อนๆ เหมือนเป็นแบบว่ามีฝีมือมากเลยนะ อัศจรรย์นะเป็นสิ่งที่แบบอัศจรรย์จริงๆอ่ะ สวย นี่ อันนี้นะคะก็คือจากการถล่มทลาย สวยจัง อืม วัดท่าพรมเนาะ วัดแรกนะคะที่เรามา เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆ โห เพื่อนๆสังเกตดูกำแพงนะ แบบเขาได้เขาตัดก้อนอิฐแบบ เออจะว่าไงประณีตละเอียดมากเนาะ ถ้าย้อนกลับไป แปดร้อย ปีก่อน คืออัศจรรย์เนาะ ไม่รู้ว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรในการตัด แบบเนียบมากเนาะ ดูสิคะ เนี่ย บางช่วงตรงฝาผนังเขาก็จะมีการแกะสลักเกี่ยวกับศาสนา นี่พี่พี่คนนั้นก็เป็นไกด์ นี่เพื่อนๆนี่ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะคือ อ่า พี่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าต้นอนาคอนดา เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับงูอนาคอนดา เขาจะเรียกว่าอนาคอนดาทรี พี่เขาบอกว่าตามช่วงฤดูกาลเวลาหน้าฝนก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง รากอันนี้นะคะ รากของต้นไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีหนึ่ง พออีกฤดูร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง เป็นสิ่งที่อัศจรรย์เนาะ ดูดีๆก็คล้ายกับงูจริงๆนะ ดูสิ เป็นรากของต้นไม้ต้นนั้นนะเพื่อนๆ แล้วมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับงู เขาถึงได้เรียกว่าต้นอนาคอนดา ว้าว อัศจรรย์จริงๆ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ใครมาที่วัดท่าพรม เขาก็จะมาถ่ายรูปกันที่ตรงจุดนี้ สวยงามจริงๆนะ ว้าว สาวภูไทรู้สึกว่า คุ้มจริงๆเลยที่ได้ตัดสินใจไปเที่ยวเสียมเรียบพร้อมกับแบกลูกน้อยไปด้วย คือแบบ วัดเก่าแก่แล้วก็มีมนต์ขลังแล้วก็มีมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงาม เสน่ห์ มีเสน่ห์น่าหลงไหลมาก เก่งเนาะคนสมัยก่อนเขาสร้างวัด แบบมันก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือแบบ ไฮเทคโนโลยีเหมือนทุกวันนี้เนาะแต่ว่าเขาก็สร้างได้อะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ เนี่ยเราก็จะเดินไปรอบๆ อันนี้ก็ยังอยู่ข้างในวัดอยู่นะคะ จริงๆวัดนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ นี่ อันนี้ก็คือฝาผนังแบบเขาตัดก้อนหิน เอา อันนี้เขาสร้างจากก้อนหินนะคะ ดูสิ เขาใช้เครื่องมืออะไรตัดอะแบบมัน มันละเอียดมากแบบมัน มันปิดมิดชิดก้อนหินระหว่างก้อนหินคือปิดมิดชิดฝาผนังมากเพื่อนๆ อัศจรรย์อะ ฟู คือเนียบมากเลยอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นราก ว้าว สวยจริงๆ นี่นะคะ สวยเนาะ ถ้าแอบ ถ้าสาวผู้ไทยเดินคนเดียวนะ สาวผู้ไทยก็แอบกลัวเหมือนกันนะ คือจริงๆอ่ะ อันนี้ก็เป็นวัดใช่ไหม แล้วก็มีความเก่าแก่ ข้างในก็จะแบบบรรยากาศอึมครึมอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่เราไปกับไกด์แล้วก็สามี แล้ว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่แหละ แต่ก็ไม่เยอะ สวยเนาะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สาวผู้ไทยนะคะ ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจ A Thai Girl Abroad สาวผู้ไทยในต่างแดนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยด้วยจ้า เจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย